สวัสดีครับ ชาวราศีเมถุนครับ มาดูกันว่าแผนที่ชีวิตของคุณในปี 2025 ในปีหน้านี้นะครับ จะเป็นอย่างไรบ้างก็อาจจะเป็นการ guideline แนวทางพลังงานให้กับคุณนะครับ คนที่อยู่ราศีเมถุนวันที่ที่ผมขึ้นให้ตอนต้นเนี่ยมันเป็นวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะครับ ถ้า คุณยึดโหราศาสตร์ไทยมาถามว่าดูได้ไหมดูได้นะครับ แต่วันที่มันอาจจะไม่ได้ตรงแค่นั้นเองนะครับ มาดูกัน ชาวราศีเมถุนแผนที่ชีวิตของคุณในปี 2025 จะเป็นอย่างไร ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามสำหรับคนใหม่ที่มาเจอช่องนี้ด้วยนะครับ ผมมีเพจ ชื่อ Tarot Knowledge Oracle ด้วยนะครับ ก็สามารถติดตามได้ใน Facebook นะครับ แผนที่ชีวิตของชาวราศีเมถุนในปี 2025 เป็นอย่างไร Ace of Wands ครับ พลังงานของธาตุไฟครับ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ สัญญาณชีวิตที่ดี พลังงานของโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะเข้ามา พลังงานของการตัดสินใจลุยทำนะครับ ในเป้าหมายในงานนะครับของตัวคุณก็ได้ เห็นถึงการเบ่งบานการเติบโตในชีวิตของคุณด้วยครับ แล้วก็มี Nine of Cups ครับ อะไรก็ตามในปีหน้าที่คุณทำแล้วคุณมีความสุขในงานนะครับ ในโปรเจกต์ในไอเดียของคุณอ่ะ มันจะทำเงินให้กับคุณได้อย่างมากมายเลยครับ มี The Devil ครับ เปลี่ยนมุมมองนะครับ เปลี่ยนวิธีคิดนะครับ เปลี่ยนอะไรบางอย่างจากตัวคุณเนี่ยที่มันเป็น ผมต้องบอกว่าในไพ่ Devil เนี่ยมันมาอยู่ในตำแหน่งของการพูดการคิดนะครับ หรือสิ่งที่เราสื่อสารออกไปนะครับอะไรที่ คุณพูดคิดเชื่อนะครับ ที่มันเป็นด้านลบกับตัวคุณกับชีวิตของคุณมันอาจจะต้องถึงเวลาของการค่อยๆเปลี่ยนแปลงมันนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งคำพูดของคนอื่น ความคิดของคนอื่น หรือสิ่งที่คนอื่นพูดใส่คุณในด้านที่ไม่ดีครับ แล้วคุณเก็บมันเอามาแบบ เอามาคิดเอามาแบบ รู้สึกแย่กับตัวเอง คุณอาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ มี The Empress ครับ พลังงานของความเป็นแม่นะครับ พลังงานของบ้าน พลังงานของความอุดมสมบูรณ์ แผนที่ชีวิตครับสำหรับชาวราศีเมถุนในปี 2025 มี Three of Cups ครับ การทำงานที่มีความสุขมากขึ้น เพื่อนร่วมงานเจ้านายที่ดีนะครับ มีความสุขกับการทำงาน รูทีนของคุณในปีหน้าเนี่ยผมรู้สึกว่า มันมีความ enjoy กับชีวิตมากขึ้น มันมีความสนุกกับชีวิตมากขึ้น สนุกกับการทำงานมากขึ้นนะครับ แบบ ทำงานเที่ยวนะครับ ทำงานไปเที่ยวนะครับ พักผ่อนอะไรแบบนั้นก็ได้ มันดูเป็นสัญญาณที่ดีมากๆ มี Queen of Cups ขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ หรือมีความอ่อนโยน มีความเมตตานะครับ ในจิตวิญญาณของตัวคุณ Queen of Cups ขึ้นมาในตำแหน่งของความสัมพันธ์หรือคู่อะครับ มันเหมือนกับว่าใส่ใจกันดูแลกัน take care กันก็ได้ หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ คุณเนี่ย ในคนโสดนะครับ มันก็อาจจะเป็นการแบบให้ความสำคัญกับตัวเองนะครับ ใส่ใจดูแลความรู้สึกของตัวเอง self love ในตัวเองมากขึ้น มี Six of Wands ครับ มี Four of Wands ครับ มี The Chariot ครับ The Chariot กล้าลุยทำ take risk ครับ หรือเสี่ยงที่จะทำนะครับ คือเหมือนคุณมีเป้าหมายที่อยากจะทำแล้วคุณแบบ เฮ้ย ฉันทำได้นะ ลองเสี่ยงดูอะไรแบบนั้น Five of Cups ครับ ความทุกข์ ความโศก ความเศร้า ความหดหู่ อารมณ์ ความคิด แล้วก็มี Ace of Coins ครับ ผมรู้สึกว่าจิตใต้สำนึกของคุณหรือจิตวิญญาณของคุณนะครับ ดีนะ เพราะว่า Ace of Coins เนี่ยคือคุณสนใจเรื่องจิตวิญญาณ คุณสนใจเรื่องการพัฒนาตัวเอง เรื่องพลังงานต่างๆ เหล่านี้ แล้วก็ Ace of Coins เนี่ยมาอยู่ในตำแหน่งของการ ภายในของคุณนะจิตวิญญาณของคุณนะครับ มันบอกถึงว่า คุณมีความอุดมสมบูรณ์ ในจิตวิญญาณของคุณ ความอุดมสมบูรณ์ในที่นี้คือ คุณรักตัวเอง คุณรู้ว่าคุณจะ ดึงดูดพลังงานแบบไหนเข้ามาหาตัวคุณ ใต้สำรับคือ The Magician นะครับ The Magician คือ พลังงานของ การกระทำนะครับ พลังงานของการลุยทำหรือคนที่เก่งในด้านด้านนั้นนะครับ เก่งในธุรกิจ เก่งในงานนะครับ หรืออาจจะเป็นในลักษณะของความ ปัญญา การลงมือทำ การใช้ทักษะองค์ความรู้ที่คุณมีนะครับ ในการทำสิ่งนั้น ในการทำงานนั้นนะครับของคุณก็ได้เนาะ ต้องบอกว่าสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ย แผนที่ชีวิตของคุณในปีหน้านะครับ มันเหมือนกับว่า บางคนอาจจะมีการเริ่มต้นนะครับ ตั้งแต่ต้นปีนะครับ เริ่มต้นงานใหม่ เปลี่ยนแปลงงานใหม่นะครับ แต่มันมาพร้อมกับโอกาสความสำเร็จของคุณด้วยนะครับ แล้วก็กระแสการเงินของคุณเนี่ยนะครับ มี Page มี Knight of Cups ครับ แล้วก็มี Six of Cups ที่ผมขยายขึ้นมา ผมมองว่าการเงินของคุณจะดีขึ้นจากความรู้สึกขอบคุณเงินนะรู้สึกขอบคุณงานที่ฉันมี รู้สึกขอบคุณทีมที่ฉันมี รู้สึกขอบคุณธุรกิจที่ฉันมี รู้สึกขอบคุณอาชีพที่ฉันมีอยู่ตอนเนี้ย มันคือแบบนั้นนะครับ มันคือพลังงานแบบนั้น คือในตำแหน่งของงานมันก็ขึ้นเป็นไพ่ถ้วยนะครับ ตำแหน่งของเงินขึ้นเป็นไพ่ถ้วยนะครับ มันก็คือเงินจะเข้ามาจากความรู้สึกนั้น มันไม่ได้เป็นความรู้สึกขาดแคลนแต่มันเป็นความรู้สึกว่าฉันดึงดูดเงิน ไม่ว่าคุณจะเป็นแม่ค้า ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจเล็กหรือใหญ่ก็ตาม เงินของคุณจะเข้ามาจากความรักในการทำสิ่งนั้น ในการทำธุรกิจของคุณแน่นอน เข้ามาแบบนี้จริงๆ กระแสการเงินของคุณและเนี่ย The Sun นะครับ มันเป็นแบบนั้นจริงๆ เงินของคุณมันมาจากพลังงานบวกในตัวคุณนะครับ มันมาจากพลังงานของการลงมือทำพละกำลังแรงกายแรงใจของคุณทำในงานนั้นด้วยความรัก และมันก็ส่งผลต่อในเรื่องราวของสุขภาพนะครับที่ดีของคุณด้วยสำหรับบางคนนะครับผมมองว่าการพาตัวเองออกมาจากอะไรที่มันเป็น energy ของ Devil อะไรที่มันแบบเป็นความทุกข์เป็นความยึดติด มันจะมีการเปลี่ยนแปลงบทบาทบางอย่างนะครับของตัวคุณให้ออกมาจากสิ่งนั้นนะครับ มุมมอง mindset บางอย่างที่มันจำกัดคุณไว้แค่ฉันทำไม่ได้ หรือมุมมองของความกลัวที่คุณมีต่ออนาคตต่อชีวิตของคุณ แต่ต้องบอกว่าความกลัวมันเกิดขึ้นมานะครับ เป็นธรรมชาติเป็นสัญชาตญาณของเราอยู่แล้วครับ ผมก็มีความกลัวเกิดขึ้นมา มีความกังวลบ้างแต่เราจะไม่ปล่อยให้ความกลัวนั้นนะครับมาฉุดรั้งชีวิตของเราครับ เราแค่ต้องเผชิญหน้ากับมันนะครับ เผชิญหน้ากับความกลัวแล้วคุณอาจจะเห็นก็ได้ครับว่าคุณเติบโตแค่ไหนนะครับ ในตำแหน่งของบ้านนะครับ มันมี Ten of Wands ขึ้นมา Ten of Wands ในตำแหน่งของบ้านครอบครัวเนี่ย มันก็อาจจะเป็นรู้สึกว่าเฮ้ยคุณมีภาระที่ต้องรับผิดชอบ มีรายจ่ายในครอบครัวที่ต้องจ่าย มีรายจ่ายในชีวิตประจำวันที่ต้องจ่าย แต่มันก็มีเงินมา support สนับสนุนคุณตรงนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่คุณรู้สึกว่าแบกรับภาระของบ้านอะอะไรที่มันหนักไปอะคุณอาจจะต้องลองวางลง ลองปล่อยอะไรแบบนี้ดูนะครับ หรือใครที่แบบอยากจะให้คนที่บ้านเป็นในแบบที่เราอยากจะให้เป็นนะครับ บางคนนะครับเขาไม่ได้อยากจะเปลี่ยน เขาเคยชินกับแบบนั้นอยู่แล้ว บางทีเราก็ไม่ได้อยากจะเปลี่ยนตัวเองใช่ไหมครับ เพราะว่าความเคยชิน เราก็ต้องมองตามความเป็นจริงว่าเราไปบอกให้เขาเปลี่ยนก็ไม่ได้ เขามาบอกให้เราเปลี่ยนเราก็ยังไม่เปลี่ยนเลยอะไรแบบนั้น ผมมองว่า อะไรที่มันหนักไปอะไรที่มันตึงไปครับลอง อาจจะสมดุลหรือยืดหยุ่นดูนะครับ Ten of Wands ในตำแหน่งของบ้านเนี่ยมันก็อาจจะพูดถึง บ้านนะครับให้เขาเรียกว่าอาจจะมี ให้โอกาสบางอย่างให้โชคบางอย่างกับคุณก็ได้นะครับ ผมมองเป็นในเรื่องราวของความสุขในชีวิตใน part ของคุณปีหน้าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำงานเก็บเงินเพื่อจะสร้างบ้านใหม่มีบ้านในฝันนะครับอาจจะซื้อรถ คืออะไรก็ตามที่คุณจะลงในบ้านอะแล้วคุณรู้สึกว่า คุณต้องดิ้นรนนะครับคุณต้องแบบ ผ่อนอะไรแบบนี้ให้คุณ ลองทบทวนดูดีๆถ้าคุณมีความสามารถในการผ่อนจ่ายได้มันก็ได้แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ต้องผ่อนแล้วเป็นหนี้หรือแบบ ยังไม่มั่นใจในรายได้อะไรแบบนี้คุณอาจจะต้องแบบลองคิดทบทวนดีๆถึงแม้ว่ากระแสการเงินของคุณจะดีนะครับแต่นั่นแหละ มันไม่ได้มีความอะไรมันแน่นอนนะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นลงอยู่ตลอดเวลา สำหรับบางคนนะครับ Six of Wands เนี่ยมันอาจจะใน Six of Wands ตำแหน่งตัวเนี้ยเงินจากแหล่งอื่นก็เข้ามาหาคุณคุณจะมีโชค จากแหล่งอื่นๆเข้ามาหาคุณดูเหมือนกระแสการเงินทิศทางการเงินของคุณจะดีขึ้นนะครับใครวางแผนที่จะปลดหนี้ครับคุณวางแผนได้นะครับแต่อย่ากดดันตัวเองวางแผนตั้งเป้าว่าจะปลดหนี้ในปีหน้านะครับก็ได้หรือ ตั้งเป้าหมายอะไรในปีหน้าผมมองว่าคุณทำได้ไม่ว่าจะเป็นงานนะครับ หรือ ในการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้นะครับบางคนมีสัญญาณของข่าวดีในเรื่องราวของต่างประเทศนะครับบางคนอาจจะมีสัญญาณของการแต่งงานการมั่นหมายหรือการได้ไปพบเจอคู่ครับต่างประเทศก็ได้นะครับหรือ สำหรับบางคนมันอาจจะเป็นการได้เรียนสมมติการเรียนของคุณคุณอาจจะได้เข้าไปอยู่ในคณะในสถาบันนะครับที่คุณชอบนะครับหรือสอบติดหรือมีข่าวดีเกี่ยวกับการเดินทางการงานการเรียนนะครับอะไรแบบนี้ก็ได้ ในมุมมองการงานนะครับ The Chariot ขึ้นมาในตำแหน่งของการงาน The Chariot คือ ความกล้าหาญการลุยการตัดสินใจดังนั้นงานของคุณนะครับมันมีบางคนอาจจะเป็นงานที่ต้องเคลื่อนย้ายไม่ได้อยู่กับที่นะครับตรงนี้ แล้วก็ The Chariot ในตำแหน่งของการงานผมเห็นถึงความมั่นใจในตัวคุณเห็นถึงความเชื่อมั่นในตัวคุณปีหน้าสำหรับบางคนมันอาจจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลงงานก็ได้นะครับเป็นการแบบตัดสินใจบางอย่างเกี่ยวกับการงานของคุณก็ได้ตัดสินใจไปทำธุรกิจนะครับตัดสินใจไปลงทุนนะครับในบางอย่างหรือตัดสินใจแบบเฮ้ยฉันลอง สมัครไปทำงานต่างประเทศดูไหมอะไรแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่างานของคุณอ่ะคุณก็คือคนที่ควบคุมเส้นทางชีวิตการงานของตัวคุณเองนะครับและ The Chariot มันเหมือนกับว่าพาคุณไปสู่เป้าประสงค์ต่างๆใน part ของเรือนที่11ของคุณนะครับในเรื่องราวของ บางทีคุณมีความคาดหวัง ฉันต้องได้ตรงนั้นฉันต้องได้ตรงนี้ฉันต้องมีสิ่งนั้นนะครับหรือทำไมฉัน manifest ไม่สำเร็จทำไมแบบขอไปแล้วสิ่งนั้นไม่ได้ คุณยังมีความรู้สึกปล่อยไม่ได้อะครับคุณยังมีความคาดหวังอยู่ คุณมีความหวังได้แต่คุณต้องปล่อยความคาดหวัง ปล่อยให้มันเป็นกระบวนการของจักรวาลนะครับที่จะมอบสิ่งนั้น ของขวัญชิ้นนั้นให้กับคุณ อะไรที่มันเป็นของคุณจักรวาลเตรียมไว้ให้กับคุณอะไรที่มันไม่ใช่ของคุณจักรวาลก็จะเอาออกไปจากชีวิตของคุณนะครับคุณแค่ต้องมีสติรู้ตัวทั่วพร้อมนั่นเอง บนสำรับนะครับมันเป็น Tower ขึ้นมา Tower นะครับคือพลังงานของการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะครับหรือพลังงานของแบบอาจจะเกิดเหตุการณ์บางอย่างที่เปลี่ยนแปลงโครงสร้างชีวิตของคุณ ให้คุณแบบเขาเรียกว่ามีสติในการใช้ชีวิตดีกว่า ตราบคือผมเชื่อในเรื่องราวของการ ที่เรากำหนดอนาคตของเราไว้ก่อนนะโดยการแบบเฮ้ยวันนี้ฉันคือคนโชคดีมันจะต้องมีสถานการณ์ดีๆเข้ามา ไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรก็ตามนะครับ ลองอวยพรตัวเองไปก่อนเลยนะครับมันอาจจะ ดึงดูดกับสิ่งดีๆนะครับเข้ามาหาคุณเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติม แผนที่ชีวิตนะครับในปีหน้าสำหรับชาวราศีเมถุน มีไพ่สบายๆชิลๆนะครับ มีกินมีใช้เป็นคล้ายๆไพ่ The Empress นั่นแหละครับ แล้วก็มีไพ่ของการหยุดนิ่งเป็นไพ่เหมือน8ดาบ มันโดนมัดนะครับ มันเหมือนกับว่าคุณต้องแบบปลดปล่อยต้องปลดปล่อยต้องไม่ยึดติด คุณอาจจะแบบคาดหวังอย่างที่ผมรู้สึกนะครับ เราคาดหวังเมื่อไหร่เราจะได้สิ่งนั้นนะครับเมื่อไหร่เราจะมีสิ่งนั้นอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้แบบพลังงานการดึงดูดอ่ะมันไม่เต็มที่เพราะว่ากฎแรงดึงดูดจะทำงานกับความอยากไม่ได้ครับเหมือนที่พระพุทธเจ้าแบบบอกว่าเราแบบต้องปล่อยวางอะไรแบบเนี้ยนะครับ ในไพ่สบายๆเนี่ยมันอาจจะพูดถึงเขาเรียกว่า ได้รับเงินมีคนเลี้ยงมีความสบายทางวัตถุมีความสบายทางกายบางคนก็อาจจะเป็นแบบมีเงินบำนาญนะครับที่ใช้บางคนแบบเก็บค่าเช่าอะไรแบบนี้ได้นะครับหรืองานของคุณอย่างที่ผมบอกนะครับงานมันแบบสบายขึ้นนะครับมีรายได้ประจำมีโอกาสใหม่ๆเข้ามามีอิสระทำงานชิลๆนะครับเจ้านายดีลูกน้องดีเพื่อนร่วมงานดีครับมันเป็นโทนพลังงานแบบนั้นนะครับการเงินก็ต้องบอกว่าอย่างที่ผมรู้สึกเลยคือเงินไม่ขาดมือมีเงินเข้ามาแบบไม่ได้ลำบากนะครับ บางคนอาจจะได้รับเงินประกันนะครับ มีความเพลิดเพลินในการใช้ชีวิตทางการเงินนั่นเอง บางคนเป็นคนโสด บางคนเป็นแม่ม่ายพ่อม่ายนะครับ มันอาจจะเป็นพลังงานของมีคนดูแล มีคนเลี้ยงดูนะครับ เปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามา นั่นเอง ในหมายเลข 12 นะครับ ที่เป็นไพ่ของความหยุดนิ่งนะครับ มันอาจจะพูดถึงบางช่วงชีวิตของคุณมันอาจจะมีความรู้สึกว่านิ่งๆ เงินนิ่ง อะไรแบบนั้น ผมไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งมาของเกาหลีนะครับ ที่เขาแปล เขาบอกว่า ในสภาวะของการที่หยุดนิ่งอะไรบางอย่าง การเงินมันดูนิ่งๆ การเงินมันดูแบบติดขัดอะ มันคือช่วงเวลาที่คุณยิ่งต้องสำนึกรู้คุณเงินขอบคุณเงิน เพราะว่าหลังจากนั้นมันจะมีกระแสการเงินมากมายอะครับ หลั่งไหลเข้ามาหาคุณเองนะครับ มันเหมือนกับท่อที่ตีบตันใช่ไหมครับ ท่อน้ำที่ตีบตันนะครับ มันก็ไหลไม่คล่องใช่ไหมครับ เพราะว่ามันมีตะกอน มันมีนู่นนี่ไปขวางทางน้ำ แต่ตะกอนนั้นในมุมมองของจิตใต้สำนึกของเราคือความกลัว ความเครียด ความคิดเรื่องเงิน ความแบบกลัวเรื่องเงินหรืออะไรต่างๆ กลัวไม่มีเงินอะไรแบบเนี้ยนะครับ มันอาจจะเกิดจากอดีตที่เราคิดแบบนี้มาครับ มันก็เลยทำให้สะสมตะกอนตะกอน แต่เมื่อเราใส่ความรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณเงิน ขอบคุณที่เราเงินที่เรามีอะไรแบบเนี้ย มันจะไปทำลายตะกอนเหล่านั้นนะครับ และเป็นการส่งสัญญาณไปกับจักรวาลว่าฉันคือความอุดมสมบูรณ์ และคุณก็จะดึงดูดความอุดมสมบูรณ์เข้ามาหาคุณนะครับ สำหรับบางคนที่รู้สึกว่า ชีวิตเรื่อยๆนะครับ แบบงานอะไรบางคนแบบงานแบบ ทำเดิมๆ รูทีนเดิมๆ มันเป็นแบบนั้น ผมก็ต้องบอกว่ารูทีนงานอ่ะมันก็เป็นแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีอะไรใหม่ๆ คุณก็ต้องเปลี่ยนแปลงปรับเปลี่ยนใส่อะไรลงไปในรูทีนใหม่ๆนะครับ ในชีวิตประจำวันของคุณให้มันมีอะไรใหม่ๆบ้างครับ ถ้ายังมีนิสัยเดิมๆที่มันทำให้คุณแบบ ไม่ได้มีความสุขหรือทำให้คุณแบบไม่ได้เติบโตอะไรแบบนี้คุณก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับ ดวงจะเปลี่ยนมันก็อาจจะต้องเปลี่ยนที่นิสัยเดิมๆบางอย่างของเราก็ได้นะครับ มีความเฉิดฉายขึ้นมานะครับไพ่เฉิดฉายเป็นไพ่ Queen of Wands นะครับอาจจะพูดถึงเสน่ห์โอกาสการดึงดูดนะครับ หรือ ความมั่นใจในตัวเองนะครับ งานก็อาจจะเป็นแบบ หลงไหลในงาน มี passion ในงาน ทำในงานแล้วมีความสุข มีความสุขกับงาน มันจะทำให้คุณแบบมีแรงบันดาลใจมากขึ้น แล้วก็การเงินนะครับ เข้ามามากขึ้นด้วย บางคนอาจจะเป็นแบบการซื้อของขวัญให้ตัวเอง แต่งตัวเองให้ดูหล่อให้ดูสวย ดูแลตัวเองให้ดูดี เพราะว่าคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา บอกถึงความโดดเด่นได้ด้วยครับ ความโดดเด่นเสน่ห์ อะไรแบบเนี้ยนะครับ ก็ มันเป็นพลังงานโทนนี้นะครับ ก็ให้คุณใช้วิจารณญาณในการรับชมในการรับฟัง หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณครับ